สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกเช่นเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับแนะนำ present รถอีกสักหนึ่งคันนะครับ ก็คือ Mercedes-Benz นะครับ C หนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้เป็นตัว Exclusive นะครับที่ค่อนข้างจะติดตลาดนะครับ ท่านลูกค้าครับ วันนี้ผมจะเอามาขายนะครับ เอาไปเลยครับลูกค้าครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท ลดไป สามหมื่น บาท มาดูข้างหน้านะครับ ตัวนี้นะครับบ่งบอกนะครับบ่งบอกสามแฉกนะครับ Mercedes-Benz นะครับ ดูกระจังนะครับ ไล่ขอบด้วยโครเมียม ไฟตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ High Performance นะครับ หรือ Fiber Optic นะครับที่เขาเรียกนะครับ ค่อนข้างออกแบบมาได้สวยนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ เหมือนครีบฉลาม เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับ นิดนึง ขออนุญาตไปสตาร์ทเครื่องนิดนึงครับ ลูกค้าครับ ไปสตาร์ทเครื่องนิดนึง ดูตรงนี้ดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ อ่า นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ พอเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ ท่านลูกค้าครับ ตัวนี้นะครับ ครีบข้างในเขาจะเปิดขึ้น เปิดขึ้นเพื่ออะไรครับ ท่านลูกค้าครับ อธิบายกันแบบนี้นะครับว่า ตรงนี้นะครับมันเป็นหม้อน้ำ เป็นทั้งหม้อน้ำ เป็นทั้งพวกรังผึ้งแอร์นะครับ ระบายความร้อนครับท่านลูกค้าครับ เวลาเราขับนะครับ ลมนะครับจะเข้าไประบายความร้อนได้อย่างดี แต่เวลาเราจอดนะครับ มันจะปิด มันทำให้มันดูพรีเมียม ดูล้ำ ดูสวยขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็มาดูนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ข้างหน้านะครับ ประมาณ สี่ จุดนะครับ ท่านลูกค้าครับ พอมาต่อมุมด้านข้าง ล้อนะครับ ใช้ล้ออลลอยนะครับ สี่ล้อนะครับ จะถี่ใช้ยางนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ใช้ยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ ผมท่านลูกค้าครับ สองสองห้าห้าศูนย์ นะครับ สิบเจ็ด และสิ่งที่เบนซ์คันนี้ให้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ระบบเบรกของเขาเวลานะครับ ผ้าเบรกเปียก ล้อเปียก จานเปียกนะครับ ผ้าเบรกจะแตะที่จานเบรกเบาๆ เบาๆทำงานจนกว่ารู้สึกว่ามันแห้งแล้วนะครับ ตัวนี้อัจฉริยะมากนะครับ ผมมา มาต่อนะครับ มาต่อนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ไฟ ปกติไฟเบนซ์เราจะเห็นเป็นสองแฉกแบบนี้ที่กระจกมองข้างนะครับ ท่านลูกค้าครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียว ขอบด้วยอลูมิเนียมนะครับ ตัวถังของเขานะครับ เป็นอลูมิเนียมแบบผสมเหล็ก แข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา ส่วนขอบประตูก็จะเป็นดำเงานะครับดำเงานะครับไม่ใช่ดำด้านนะครับเป็นวัสดุดีนะครับมือจับสีเดียวตัวรถนะครับผมนะครับมาดูต่อข้างหลัง นะครับข้างหลังก็เช่นกันนะครับเป็นไฟรุ่นใหม่นะครับเป็นตัว แอล อี ดี แล้ว นะครับเป็นตัว แอล อี ดี แล้วนะครับรูปทรงตัวนี้นะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้กลมกลืนลงตัวสวยงามตัดด้วยลายเส้นนะครับโครเมียมนะครับชิ้นยาวข้างล่างนะครับก็จะเป็นตัวชุดแต่งที่ติดมากับตัวรถนะครับ ว่าทำออกเป็นสองท่อ เห็นไหมครับคันนี้นะครับสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับลูกค้าประวัติดีนะครับสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มครับดอกเบี้ยพิเศษเอาไปเลยครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับผ่อนนะครับได้ยาวนานถึงหกปีเจ็ดสิบสองงวดนะครับใครจะผ่อนถึงแปดปีก็ได้นะครับทำเคสเป็นพิเศษเดี๋ยวเราไปดูต่อกันข้างในกันเลยแล้วกันนะครับท่านลูกค้าครับพอเปิดเข้ามานะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่ผมอยากให้ดูคือแผงประตูตัวนี้นะครับแผงประตูนะครับก็จะขึ้นรูปด้วยพลาสติกนะครับมือจับจะเย็บด้วยหนังนะครับด้ายดำนะครับมือเปิดเป็นโครเมียม นะครับแล้วก็ฝังด้วยลำโพงแล้วก็มี ที่ปรับเบาะนะครับเซตได้สามระดับครับท่านลูกค้าครับแล้วเบาะของเขานะครับ ปุ่มดำๆข้างๆหลายคนสงสัยว่าคืออะไรนะครับปุ่มดำๆข้างๆตัวนี้ไว้ปรับดันเบาะ ปรับองศาปีกต่างๆนะครับแล้วก็เบาะนะครับผมจะทำให้ดูอันเล็กๆนี้ดันไปหน้าครับดันไปหน้า นี่นะครับเห็นไหมครับพอดันไปหน้าทำไมต้องมีครับท่านลูกค้าครับเพราะว่าคนตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากัน นะครับและส่วนอย่างอื่นนะครับก็เป็นรูปเก้าอี้ปรับได้ตามอิสระนะครับตัวบนก็คือหัวหมอน อันที่สองนะครับก็คือพนักพิงอันที่สามก็คือปรับระดับสูงต่ำและตัวที่อยู่ที่บนปรับระดับสูงต่ำก็คือตัวนี้นะครับเข้าออกเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับท่านลูกค้าครับแล้วก็ช่องแอร์เป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับของเบนซ์จะเป็นทรงกลมทรงกลมปรับตรงไหนนะครับเปิดปิดช่องลมนี่นะครับหมุน เป็นเอกลักษณ์คลาสสิกนะครับ พอมาคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางทำให้นะครับเข้าใจง่ายนะครับท่านลูกค้าครับระบบแอร์ เห็นไหมครับปุ่มกดต่างๆนะครับทำเป็นรูปทำเป็นตัวอักษรนะครับเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีนาฬิกามาให้นะครับมี navigator นะครับแล้วพอมาตรงกลาง มันมีอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ สัญญาณเตือนนะครับโหมดการขับขี่เปิดม่าน Stop Start Volume นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ใช้ตัวนี้เลยนะครับเริ่มให้ดูนะครับว่าเลือกในการขับขี่เขาก็จะโชว์ที่หน้าจอนะครับเขาจะโชว์ที่หน้าจอนะครับนี่ Adapt นะครับ Adapt Comfort นะครับสปอร์ตก็จะแดงหน่อยนะครับจะแดงหน่อยนะครับเลือกได้นะครับเห็นไหมครับเปลี่ยนรูปนะครับไปตามสถานะนะครับ ที่เราเลือกนะครับตัวนี้ห้าโหมดการขับขี่ไม่พอนะครับยังได้พวงมาลัยสามก้านนะครับและก็มาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับหลังพวงมาลัยตัวนี้นะครับซ้ายคือลบขวาคือบวกอัตราการทดเกียร์นะครับใช้เกียร์เจ็ด speed ครับท่านลูกค้าครับใช้เกียร์เจ็ด speed เกียร์จะอยู่ที่คอ นะครับแล้วก็ปรับเพิ่มเกียร์ได้เหมือน manual นะครับตัวหลายคนบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองมันเปลืองน้ำมันไหมครับคุณตองหนึ่งอัตราสิ้นเปลืองผมเฉลี่ยให้เลยนะครับตกอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กิโลต่อ ลิตรนะครับ ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับส่วนมาข้างหลังนะครับ อยากจะดูนะครับว่านั่งอึดอัดไหม นะครับ ดูเสานะครับเบาะนี่เลื่อนลงมานะครับเลยเสากลาง นะครับหัวเข่าผมยังไม่ชน ตำแหน่งก็ยังโอเคนะครับแล้วก็มีหัวหมอนรองอยู่นะแล้วก็มีแอร์นะครับคอนโซลกลางออกมาสองช่อง เปิดปิดได้เหมือนกันนะครับเพดงเพดานนะครับดูนะครับยังตึงแล้วก็สะอาดมากครับท่านลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวขับหลังนะครับเครื่องพันหกแต่ขับหลังไปดูกันดีกว่าเปิดมานะครับให้ดูนะครับนี่กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเบนซินล้วนนะครับเป็นเครื่องยนต์พันหกเทอร์โบนะครับดูนะครับลักษณะคานหน้านะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าเกรดดีแข็งแรงทนทานนะครับตามตะเข็บต่างๆเดิมสนิทนะครับไม่เคยชนไม่เคยคว่ำไม่เคยทำสีน็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับดูนะครับและเสียงเครื่องเงียบนะครับแรงม้านะครับให้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกแรงม้าด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับปี สองพันสิบห้า Exclusive คันนี้ เอาไปเลยครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทวันนี้สวัสดีครับ